พี่โค้ดอย่างนี้มันไม่ได้แล้วอ่ะพี่มันรายการเรามันเสียหมดนะคะ
เดี๋ยวเรื่องนี้พี่พูดเอง พี่เอกกี้พี่เอกกี้
อะไร
พี่ถามทุกเทปเลย เวลาทำรายการน่ะ พี่เป็นพิธีกรพี่ต้องห้ามถาม พี่ต้องให้แขกรับเชิญถามรู้ไหมพี่
เหรอ
จริง
เฮ้ยฉันถามเหรอพี่หน้าใหญ่
เป็นผ้าไนล่อนหรือเปล่า
แฟนคนแรกชื่ออะไรคะ
พิธีกรนิ่ง
ทุกเทป ทุกเทป
ได้
นะห้ามถามมานะพี่ไม่เอาแล้วนะ
โอ
พิธีกรนะพิธีกรนะ
โอเคโอเคไม่ถามแล้วนะ เตือนฉันด้วยนะพี่หน้าใหญ่
ทำท่าทางให้ดูหน่อยแต่ถ้าคุณมีติมแท่งหนึ่งไอติมอยู่นี่ไอติมอยู่นี่ยูงาน wedding เนี่ยเคยเอาชุดสาวๆมาลองหรือเปล่า
คนไหนอยากเป็นผัวพี่บอกสิ
คนไหนอยากเป็นผัวพี่ตุ๋ย
ไม่ใช่ไม่ของฉันไม่ต้องถามคนไหนอยากเป็นเมียพี่ไหม